พรรคฝ่ายค้านได้เลิกหารือกันเพื่อวางแนวทางในการทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อ สาม กรกฎาคมก็ ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคแกนนำฝ่ายค้านเนี่ย ทางหัวหน้าพรรคก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเรียกว่าได้มีการนัดหารือพรรคร่วมฝ่ายค้าน ซึ่งล่าสุดนี้ก็เรียกว่ามีการต้อนรับตัวพรรคภูมิใจไทยที่เรียกว่าออกจากการร่วมรัฐบาล แล้วก็มาร่วมกับฝ่ายค้าน โดย ทางฝั่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูล คุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคแล้วก็แกนนำพรรคอีกหลายคนเนี่ยก็เดินทางมาร่วมประชุมกัน ขณะที่พรรคไทยสร้างไทยก็มีคุณสุดารัตน์คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็เดินทางมาร่วมประชุม แล้วก็มี ตัวแทนของพรรคอื่นๆ ปัจจุบันเนี่ยพรรคฝ่ายค้านก็มีเสียงทั้งสิ้นเนี่ยก็สองร้อยสามสิบสี่เสียงขณะที่ฝ่ายรัฐบาลก็มีสองร้อยหกสิบเอ็ดเสียงเรียกว่าไม่ห่างกันมากก็ประมาณยี่สิบกว่าเสียง แต่ว่า ความเข้มข้นของฝ่ายค้านเนี่ยก็ยืนยันว่าหลังจากนี้เนี่ยเมื่อได้พรรคภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงมาเนี่ยการตรวจสอบ ฝ่ายรัฐบาลของทางฝ่ายค้านเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นมีความดุเดือดมากขึ้นเรียกว่ามีมิติมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อได้ พรรคที่เคยร่วมรัฐบาลกับพรรค เพื่อไทยมาก่อนอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยตัวคุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ยก็เรียกว่า มองว่าจะทำให้การทำงานของฝ่ายค้านเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ว่าการทำงานระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเองเนี่ยก็เรียกว่าจะ ไม่ก้าวก่ายกันแต่ว่าจะทำงานประสานกัน หลักใหญ่ใจความของการทำงานเนี่ยเขามีการวางไว้สี่เรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ๆหนึ่งก็คือการจะใช้กลไกสภาในการเดินหน้าแก้ไขปัญหาทุกเรื่องและโดยเฉพาะเรื่องพรบ Entertainment Complex เนี่ยทางฝ่ายค้านเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าอยากให้มีการเลื่อนกฎหมายฉบับนี้หรือถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ถอนออกไปเลยเพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับพรบฉบับนี้ สองก็คือ อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะเรื่องของการเปิดทางให้มีการ เรียกว่าตั้งสสรได้โดยเฉพาะมาตราสองห้าหก ซึ่งจะเปิดทางให้มีการตั้งสสรเพื่อมาแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดที่ เห็นว่าเนี่ยยังไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน แล้วก็ความเห็นในเรื่องนี้ก็เรียกว่ายังมีความเห็นที่หลากหลายกันอยู่ระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านเอง ประเด็นที่สามก็คือเรื่องพรบนิรโทษกรรมตรงนี้เนี่ยทางพรรคฝ่ายค้านก็เห็นว่ายังเรียกว่ามีความเห็น หลายแง่หลายมุมที่ไม่ตรงกันก็ต้องเรียกว่าไปสรุปไปคุยกันให้มีความชัดเจนก่อน แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยตัว ฝ่ายค้านเนี่ยทั้งคุณเท้งทั้งคุณอนุทินเนี่ยก็มองว่ายังไม่ถึงเวลาเหมาะที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแม้ตอนนี้จะมีสถานการณ์หลายเรื่องรุมเร้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องไทยกัมพูชาเรื่องภาษีทำเรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้องแล้วก็ยังมีกรณีที่นายกเนี่ยเรียกว่าถูก รับเรื่อง แล้วก็ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าตัวฝ่ายค้านเนี่ยก็มองกันว่าเนี่ยต้องรอให้มีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินคดีนี้ออกมาก่อนแล้วถึงจะกำหนดท่าทีได้เพราะไม่ฉะนั้นถ้ารีบกำหนด วันและเวลาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือรีบยื่นเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียของแล้วก็ไม่ถูกจังหวะนี่ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่ามีการคุยกันแต่ว่าไฮไลท์สำคัญวันนี้ท่านผู้ชมมีการพูดไปถึงเรื่องที่มีกระแสข่าวว่านี่แหละมีการคุยดีลลับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะกรณีที่ พรรคประชาชนเนี่ยมีข่าวว่าจะเสนอ คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ หากกรณีที่คุณแพทองธารชินวัตรเกิดประสบอุบัติเหตุทางการเมืองเรียกว่าพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ทางพรรคประชาชนก็จะเทเสียงซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเนี่ยเพื่อที่จะสนับสนุนให้คุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งปัจจุบันนี้มีเสียงสนับสนุนอยู่เจ็ดสิบเอ็ดเสียงเนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีก็เรียกว่าเป็นกระแสข่าวเรื่องนี้ก็มีการถามกันตัวคุณเท้งณัฐพงษ์นี้ก็ บอกเอ่อยืนยันว่าก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าได้มีการคุยกันเกี่ยวกับทางออกของประเทศไทยซึ่งตัวผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยยืนยันว่าการเมืองไทยเนี่ยไม่มีทางตันแล้วก็น่าจะมีทางออกได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถือว่ายังเร็วเกินไปที่จะพูดเรื่องของการเอ่อเรียกว่าเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพราะว่าคดีความของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารนี่ก็ยังอยู่ในศาลแล้วก็ตัวศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็ยังไม่ได้มีการพิจารณาหรือมีคำวินิจฉัยออกมาเพราะฉะนั้นจะต้องรอก่อนแต่ว่าเรื่องของอนาคตก็ได้มีการคิดไว้แล้วว่าแต่ละ scenario แต่ละ เคสที่เรียกว่า การเมืองในอนาคตจะไปทางไหนเนี่ยก็มีการพูดมีการคุยกันไว้ตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แหละท่านผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่เพื่อไทยอาจจะสบายหน่อยคิดว่าตัวเองน่าจะถือไพ่เหนือกว่าแต่ว่าตอนนี้การเมืองไม่แน่เสียแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมว่าปัจจุบันนี้รัฐบาลมีสองร้อยหกสิบเอ็ดเท่านั้นขณะที่ฝ่ายค้านมีสองร้อยสามสิบสี่เพราะฉะนั้นแค่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งผมยกเป็นตุ๊กตาคือแค่พรรครวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์ซึ่งมีอยู่สามสิบหกเสียงเนี่ยสวิงหรือย้ายข้างจากพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันมาอยู่กับพรรคฝ่ายค้าน ฝั่งฝ่ายค้านนี่ก็จะมีสองร้อยเจ็ดสิบเลยแล้วก็ฝั่งรัฐบาลปัจจุบันก็จะเหลือแค่สองร้อยยี่สิบห้าก็จะเป็นฝ่ายค้านก็จะเป็นเสียงข้างน้อยไปโดยปริยายนี่คือความร้อนแรงทางการเมืองแล้วก็ต้องติดตามว่าสูตรที่มีข่าวกันว่าประชาชนพรรคประชาชนจะสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยส้มจะสนับสนุนน้ำเงินให้เป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นไปได้ไหมในการแก้ไขปัญหาทางตันทางการเมืองในอนาคต